อ่ะครับผมก็ปกตัวนี้แล้วก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีเวลาแล้วก็ค่อยมาปรับแต่งมันอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนนี้เรามาดูปกอีก สอง อันที่เหลือดีกว่านะครับ ก็เป็น just one more chapter นะครับ เราก็ไป copy ตัวนี้ลงมานะครับ โอเคแล้วก็ไปหาตัว หนังสือใช่ไหมครับที่มันเข้ากันกับ ประโยคนี้นะ just one more chapter นะครับ เวลาหาก็ลอง คิดว่าเวลาเอาตรงสือเข้าไปแทนแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ มันจะมี just one more letter น่าจะเป็น สอง บรรทัดนะครับ ก็หาเร็วๆ just one more chapter มันเป็นประโยคคล้ายๆกันนะครับ just one more อันนี้อาจจะได้นะครับ แล้วก็ copy ไปนะครับ แล้วก็ ทิ้งฮะไปวางก่อนปุ๊บนะฮะ เคฟลองใช้สีเดิมเลยนะครับผมก็ ตัวนี้จะล็อกไว้นะฮะ สีพื้น นี้ทั้งหมดนะเป็นสี ก็ดูสวยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปนะครับ เราลองไป ทำแบบพื้นที่เป็นตัว repeat กันดีกว่า เป็น pattern กันดีกว่านะครับ ไปที่ element นะครับ แล้วก็ search นี้ อันนี้ครับเป็นแบบ pattern background นะครับ เราก็ลองหาเป็นแนวกราฟิกดูไหมฮะ เอาเป็นแบบนี้ดู ขยายขึ้นมา น่าจะสักประมาณนี้นะครับ แล้วกด alternate ลากเลยนะครับผมก็ พอดีกันงี้ ดูว่ามีรอยต่อหรือเปล่านะครับ ไม่มีแล้วนะครับผมก็ลากไป โอเคนะครับปึ๊บปึ๊บดึงลงมา โอเคนะครับ ตรงนี้ตัวไม่ชัดนะครับ เราลองใช้ text frame มาดูนะครับ text frame อลองเอาแบบไหน แบบนี้แล้วกันนะครับผม โอเคนะลองใช้ นี่เวลาเราเลือกเนี่ย แล้วมันติดตัวนี้นะผมจะพยายามเลือก ตัวหนังสือนะครับ แต่ว่ามันเลือกไม่ได้เนี่ย ก็ล็อกไว้นะครับ ล็อกตัว Object ที่เราเลือกไปโดนนะครับผม แล้วก็พยายามเลือกตัวหนังสือใหม่นะฮะ ล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ล็อก ล็อกซะ ล็อกซะนะครับ ล็อกนี่ โดนไหมโดนอะไรบ้างอ่านี่ก็ล็อกไว้นะครับ นี่แล้วผมก็ปาดเลือกอย่างแบบนี้นะครับ เราจะได้เลือกตัวหนังสือนะฮะ เปลี่ยนเป็นสี นี่ดูไหมฮะ ก็จะดูกลืนกันไปนิดนึงนะครับผม ลองเป็นสีแดงดู อ่ะโอเคสวยนะครับผม อ่าโอเคครับผมก็ดู ดีขึ้นมาละนะครับ ตรงนี้ผมว่า จัดเต็มไปเลยนะฮะโอเคฮะเสร็จอีกหนึ่งปกนะครับผมก็ดูได้แนวดีนะครับ มาทำอีกปกหนึ่งกันนะครับผมปกตัวสุดท้ายของเรานะครับเป็น so many book so little time นะครับ เดี๋ยวลองลองอีกแบบหนึ่งดูเดี๋ยวรอเอา นี่นะครับ so little book นะครับ so little time นะครับ so many book สองประโยค ไม่ค่อยเข้านะฮะ ค่อยหวานนะครับ อ่ะลองดูนะครับแบบนี้สองบรรทัดพอดีนะครับ ก็มาวางนะฮะ กลางนะครับผม so many books so little time นะครับ book แล้วก็ so เหมือนกันใช่ไหม so little time โอเคนะครับก็อาจจะขยายนิดนึงนะครับ กลางอย่างฮะกลางแล้วก็ลบ ออกไป ตัวหนังสือ สีเงินนะครับ พื้น เราก็สวยแล้วเหมือนกันนะครับที่บอกไปก็ใช้ได้เลยทีนี้เราลองเอาเป็นแบบโฟโต้มาดูนะครับดูว่าเราจะเป็นยังไงบ้างหน้าตามันเอา flower เหมือนเดิมนะครับ flower background นะครับลองดู อ่าฮะ โอเคนะครับผม ลองดูมีไหม โอเคครับ so many books so little time นะแจกไปนะ โอเคถ้าเกิดเป็นรูปแบบนี้เนี่ยผมอาจจะเอาเป็น อ่า element นะครับ brush ชุดนี้มาใส่นะครับผม ดูโหดไปนิดนึงนะครับ มานี้นะฮะ มานี้ ลองดูนะครับผม อืม รู้สึก น่าจะมีเบาๆกว่านี้นิดนึงนะครับ อ่า ดูนี่ลองดู อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับผม